ฐานแล้วก็ได้ความสุขได้ความสงบชั่วครั้งชั่วคราว ไม่นานความสุขความสงบก็หายไป ความดีก็ไม่ค่อยมีกลายเป็นอารมณ์ร้ายซะอีก เรามาพัฒนาการพัฒนาจิตในขั้นอีกขั้นหนึ่งเรียกขั้นทำวิปัสสนากรรมฐาน การทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือการเรียนรู้ความจริง ของกายของใจอย่าไปวาดภาพวิปัสสนาเป็นเรื่องพิลึกพิลึกนะยากเย็นแสนเข็ญไม่ใช่อะไรเลย วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นแค่เรื่องการเรียนรู้ความจริงของกายของใจตัวเองเท่านั้นเอง ความจริงของกายของใจก็คือมันไม่เที่ยง นะมันเป็นทุกข์มันถูกบีบคั้นตลอดเวลา มันเป็นอนัตตากายนี้ไม่อยู่ในอำนาจของเราจริงจิตใจไม่อยู่ในอำนาจของเราจริง เรียนเพื่อให้จิตยอมรับความจริงว่ากายนี้ใจนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง เป็นทุกข์ แล้วก็บังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจ อย่างร่างกายเราไม่เที่ยง เมื่อก่อนเด็กตอนนี้ไม่เด็ก เมื่อก่อนแข็งแรงตอนนี้ไม่แข็งแรงมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาแต่คนไม่มีปัญญามองไม่เห็น อย่างเรานั่งอยู่เนี่ยรู้สึกไหมเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็คัน ใครมานั่งนี่ยังไม่คันเลยมีไหม เห็นไหมเราเกาอัตโนมัติเวลาคันเนี่ย เนี่ยมันทุกข์นะถึงต้องแก้ทุกข์ด้วยการเกา เรารู้ไหมทำไมเราหายใจออกทำไมเราหายใจเข้าสลับกันไปเรื่อยๆเราหายใจก็แก้ทุกข์นะ พวกเราเราหายใจเข้าไปเรื่อยๆแล้วดูซิจะสุขหรือจะทุกข์เราหายใจเข้าเรื่อยๆดิอย่าหยุดนะ ทุกข์ไหม ต้องรีบหายใจออกเพื่อแก้ทุกข์ใช่ไหมหายใจออกไปเรื่อยๆสิทุกข์หรือสุขล่ะ ทุกข์อีกแล้วหายใจออกไปเรื่อยไม่ได้หายใจเข้าก็ทุกข์อีกแล้วนะ นั่นแค่หายใจนี่นะก็หายใจเพื่อหนีทุกข์นะ เราไม่เคยรู้สึก ทำไมเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ทำไมต้องเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเปลี่ยนไปเรื่อย ก็เพื่อหนีทุกข์ นั้นความทุกข์เนี่ยมันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา แต่การเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนอะไรต่ออะไรไปเนี่ย มันทำให้เรากลบความทุกข์ไว้เรามองไม่เห็นนะ เนี่ยถ้าเราดูเป็นแล้วจะเห็นมันทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตาเป็นยังไง ร่างกายเป็นวัตถุ วัตถุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาเช่นหายใจเข้าหายใจออกนะ เราบังคับไม่ได้เราสั่งไม่ได้จริง สั่งไม่ให้แก่ก็ไม่ได้สั่งไม่ให้เจ็บสั่งไม่ให้ตายทำไม่ได้ทั้งสิ้นเลย บังคับมันไม่ได้สักอย่าง สั่งให้หนุ่มตลอดสาวตลอดมันไม่เชื่อ ทำไม่ได้ ร่างกายเป็นแค่วัตถุเท่านั้นเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้าไหลออกตลอดเวลากินอาหารแล้วก็ขับถ่ายกินน้ำแล้วก็ขับถ่าย หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกธาตุมันหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆเป็นแค่วัตถุเท่านั้นเอง มารวมตัวกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็แตกสลายไปในที่สุด ยังไงก็แตกสลายออกไปในที่สุด ไม่อยู่ในอำนาจบังคับที่แท้จริงสั่งมันไม่ได้ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายทำไม่ได้ นี่ความจริงของกาย ก็คือไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาความจริงของจิตใจก็เป็นอนิจจังทุกขังเหมือนอนัตตาเหมือนกัน จิตใจมีความสุขมันก็สุขชั่วคราวจิตใจมีความทุกข์มันก็ทุกข์ชั่วคราว มันไม่ได้เป็นได้ตลอด จิตใจดีก็ดีชั่วคราวจิตใจชั่วก็ชั่วชั่วคราวนะ คนไหนเคยโกรธบ้างพวกเราคนไหนเคยโกรธยกมือสิ
มีคน
โกรธนานที่สุดเท่าไหร่ใครเคยโกรธ หนึ่งเดือนไหมมีไหม ใครเคยโกรธหนึ่งอาทิตย์มีไหม เอาใครโกรธหนึ่งวันมีไหม พวกนี้ฟังมาแล้วล่ะ เลยรู้คำตอบ ถ้าไม่เคยฟังธรรมนะบางคนอย่างอกหักนะโกรธเป็นปีเลยใช่ไหม อ๋อ จะมาไก่นะรู้เหรอแอบไปฟังซีดีมาก่อน เนี่ยจิตใจที่มีความโกรธนะก็โกรธชั่วคราว จิตใจที่โลภมันก็โลภชั่วคราวนะจิตใจที่หลงมันก็หลงชั่วคราว เป็นคราวๆหมดเลยจิตใจที่สุขก็สุขชั่วคราวจิตใจที่ทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราว เพราะมันไม่เที่ยง แล้วจิตใจมันเป็นทุกข์ยังไงอีกจิตใจมันถูกบีบคั้นตลอด ถ้าเราภาวนาเป็นเราจะเห็นมือลึกลับอยู่อันนะมีมือลึกลับนะคอยขยำใจเราอยู่ตลอดเวลาเลย คอยบดคอยขยี้คอยบี้นะ ถ้าเราทำตามใจมันนะมันก็ค่อยๆทะนุถนอมนะถ้าเราไม่ทำตามใจนะไอ้มือลึกลับนี่จะขยำจิตใจเราให้เป็นทุกข์เลย มือลึกลับตัวนี้ชื่อว่าตัณหา ถ้าตัณหาคือความอยากนะสังเกตดูให้ดีใจเรามีความอยากตลอดเวลาเลย แค่อยากมาวัดนี้ก็อยากแล้วไหม มาแล้วกลัวหลวงพ่อหนีกลับไปก่อนหรือยัง ก็โทรมาถามหลวงตาหลวงพ่อมาแน่ไม่แน่ อยากมาฟัง แค่อยากฟังธรรมนะก็กลุ้มใจได้นะ อยากกิน อยากนอน อยากดูอยากได้ยินเสียงอยากได้กลิ่น ใจเรามีความอยากนานาชนิดเนี่ยหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยทั้งวันทั้งคืน ใจนี่ถูกบีบคั้นด้วยตัณหาตลอดเวลาเลยหาความสุขไม่ได้เลยนะ ของถูกบีบคั้น หรืออย่างตัวความสุขเกิดขึ้นนะตัวความสุขเองก็ถูกบีบคั้น บีบคั้นจากอะไรจากเหตุปัจจัยที่ให้เกิดความสุข ความทุกข์ก็ถูกบีบคั้นนะ ความสุขความทุกข์กุศลอกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตใจเรา มีเหตุให้เกิดทั้งสิ้น อย่างความโกรธเนี่ยก็มีเหตุของความโกรธ อันแรกเลยเราต้องไปกระทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ เช่นไปเห็นคนที่เราเกลียด มันเดินมาหาเราแล้วไอ้คนที่เราเกลียดเนี่ยเห็นอารมณ์ที่ไม่ชอบ อันที่สองเรามีอนุสัย เรามีความเคยชินที่จะไม่ชอบไอ้เนี่ย อันที่สามเราไปตรึก เราไปคิด ในทางไม่ดี เรียกว่าพยาบาทวิตก ถ้าองค์ประกอบมันครบนะ ความโกรธมันถึงจะเกิด อย่างเห็นเขาเดินมานะ เป็นคนที่เราเกลียดแท้ๆเลย เราก็เคยเกลียดมันด้วยนะ แต่เราไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไร คิดเรื่องอื่นอยู่ ไม่โกรธหรอก ความโกรธก็มีเหตุให้เกิด นี่เหตุของความโกรธเนี่ย มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่นไอ้คนนี้ที่เราเกลียดมันเดินมาแล้วมันก็เดินไป เหตุนี้มันเปลี่ยนนะ ความโกรธที่เกิดขึ้นในจิตเราก็หาย ไม่ใช่เพราะกูเก่งนะ เพราะเหตุมันดับ มันหรือเราไม่ได้คิดในทางร้าย มันก็ไม่โกรธ ทีแรกคิดในทางร้ายอยู่ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าหลวงพ่อประโมทบอกโกรธแล้วให้ดูจิตตัวเอง ย้อนมาดูจิตตัวเอง ไม่ได้ดูไอ้คนที่ทำให้เราโกรธ ความโกรธก็ดับ ไม่ได้ตรึกในอารมณ์ที่โกรธ แล้วตัวความโกรธเองก็ถูกบีบคั้นนะ เพราะเหตุของความโกรธเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตัวความโลภความหลงความสุขความทุกข์ทั้งหลายนะก็ถูกบีบคั้น เพราะเหตุของมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเราค่อยภาวนานะเราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจิตใจเราเนี่ยถูกบีบคั้นหมดเลย ตัวจิตเราก็ถูกบีบคั้น อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตก็ถูกบีบคั้น ค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป จิตใจเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้ สั่งให้สุขมันก็ไม่ฟังนะ มันไม่ค่อยจะสุข ห้ามทุกข์มันก็ไม่ฟังมันจะทุกข์ สั่งให้ดีมันก็ไม่ยอมดีนะ ห้ามชั่วมันก็จะชั่ว อย่างบางคนตั้งใจว่า เราจะต่อไปนี้เราจะถือศีลห้าอย่างนี้ ใครเคยตั้งใจอย่างนี้บ้าง ยกมือสิ ถือรอดไหม
ไม่รอด
มันเป็นอนัตตาเนาะ
เป็นบางครั้ง
เราโทษอนัตตาไว้ให้เราแหละดี
บางครั้งก็รอดบางครั้งก็ไม่รอด
แต่ว่าจิตมันเป็นอนัตตาจิตมันไม่ดีเรื่องของมัน เราดีไว้ก่อน จิตมันห้ามไม่ได้ อย่างวันนี้ตั้งใจ จะภาวนาสามชั่วโมง พอลงมือนั่งแป๊บเดียวก็ดูนาฬิกา เมื่อไหร่มันจะหมดสามชั่วโมงสักที นี่ความเพียรความวิริยะใช่ไหม ตั้งใจไว้อย่างนี้นะ ไม่สำเร็จ มันบังคับใจไม่ได้ เราไม่ได้ฝึกบังคับด้วยนะ แต่เราฝึกรู้ทันให้เห็นเลย จิตใจเราไม่เที่ยง จิตใจเป็นทุกข์ จิตใจเป็นอนัตตา การทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคือการเรียนรู้ความจริงของกาย การเรียนรู้ความจริงของจิตใจ เรียนรู้ให้เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของกายของใจ ถ้าเรารู้ความจริงนะจะเบื่อ กายนี้น่าเบื่อจิตใจนี้น่าเบื่อเป็นของแปรปรวนตลอดเวลา เพราะเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัดคลายความรักใคร่ยึดถือ ร่างกายนี้เคยหวงแหนที่สุดจิตใจนี้เรารักตัวเองที่สุด พอภาวนาเห็นความจริงนะมันจะคลายความยึดถือในกายในใจได้ ถ้าหมดความยึดถือเราจะสัมผัสพระนิพพาน เพราะเรามันต้องมาดูความจริงของกายของใจให้ได้ถ้าไม่ดูความจริงของกายของใจไม่มีโอกาสสัมผัสพระนิพพานเลย ต้องเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงนะถึงจะเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัดคือคลายความรักใคร่ยึดถือเพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น พอหลุดพ้นจากความยึดถือกายยึดถือใจก็จะสัมผัสพระนิพพานเต็มขั้นเต็มภูมิมีความสุขที่สุดเลย แต่ทำยังไงจะเห็นตามความเป็นจริงได้เนี่ยปัญหาใหญ่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คนคนหนึ่งจะเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงได้ตรงนี้ต้องเรียนให้ดีนะ เนี่ยเป็นศาสตร์ที่สำคัญของพระพุทธเจ้าเลย เราจะเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงได้เราต้องพัฒนาเครื่องมือสองอย่าง ตัวหนึ่งคือสติตัวที่สองคือสมาธิ สติเป็นตัวระลึกได้เมื่อเช้านะก่อนหลวงพ่อเทศน์นะคุณหมอพงศักดิ์ก็พูดถึงสติ ว่ามาจากจิรสัญญาการที่จิตจำสภาวะได้แม่น ถ้าพูดภาษาแขกแบบนี้สำเนียงแขกนี้คนไทยรุ่นเราฟังไม่รู้เรื่อง เอาง่ายๆขั้นแรกเลยเราหาอารมณ์กรรมฐานมาสักอย่างหนึ่ง ใครจะอยู่กับพุทโธก็อยู่กับพุทโธไปใครอยู่กับลมหายใจก็อยู่กับลมหายใจไป ค่อยๆฝึกก่อน แล้วต่อไปถ้า อย่างเราพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นะแล้วจิตเราหนีไป จิตมันหนีไปปุ๊บเรารู้ทันหนีไปคิดนะส่วนใหญ่ หรือรู้ลมหายใจอยู่จิตไหลแวบไปเรารู้ทันนะ ตรงที่เรารู้ทันเนี่ยมันจะได้สมาธิขึ้นมา จิตมันชอบไหลออกไปทันทีที่เรารู้ทันว่ามันไหลเราจะได้สมาธิขึ้นมา นี่ถ้าเรารู้ทันบ่อยๆเห็นจิตไหลบ่อยๆนะจิตมันจำสภาวะของการเคลื่อนไปได้แม่นยำตัวนี้มันทุกทีที่เคลื่อนมันจะรู้สึกตัวอย่างรวดเร็วเลยตรงที่มันรู้สึกตัวได้รวดเร็วนี่เรียกว่ามีสตินะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นทางลัดนะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิเลย นะหาอารมณ์กรรมฐานอันหนึ่งมาเป็นเครื่องอยู่ของจิต คนไหนเคยพุทโธก็บริกรรมพุทโธไปคนไหนเคยรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจไป คนไหนเคยดูท้องพองยุบก็ดูไป แต่ไม่ได้ดูเพื่อให้จิตไปสงบอยู่กับพุทโธไม่ได้ดูให้จิตสงบอยู่กับลมหายใจไม่ได้ดูให้จิตไปสงบอยู่ที่ท้องนะ แต่ดูเพื่อจะคอยรู้ทันจิตเวลามันแผลงๆหนีไป เช่นพุทโธพุทโธมันหนีไปคิดรู้ทัน หายใจอยู่มันหนีไปคิดรู้ทันดูท้องพองยุบมันหนีไปคิดรู้ทัน แต่อย่างรู้ลมหายใจรู้ท้องพองยุบนะบางทีมันไปเพ่งอยู่ที่ลมก็ได้ จิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทัน จิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่ท้องพองยุบรู้ทันการที่รู้ทันจิตที่เคลื่อนไปบ่อยๆนะต่อไปจิตมันจะจำอาการที่จิตเคลื่อนได้พอจิตเคลื่อนเรารู้ทันจิตเคลื่อนรู้ทันนะต่อไปพอจิตเคลื่อนปั๊บเนี่ย สติจะเกิดเองมันจะรู้ขึ้นมาทันทีแล้วว่าเฮ้ยเคลื่อนไปแล้ว นะสติจะเกิดอัตโนมัติขึ้นมาและตรงที่รู้ทันว่าจิตเคลื่อนไปเนี่ยจะได้สมาธิขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยเพราะสมาธิคือความฟุ้งมันตรงข้ามกับความฟุ้งซ่านของจิตเห็นไหมพอจิตไหลไปเรารู้ปุ๊บมันก็ตั้งสมาธิมันก็ตั้งขึ้นมา แต่สมาธิชนิดนี้เป็นสมาธิที่อัศจรรย์ที่สุด เป็นสมาธิที่ไม่เหมือนการทำสมถกรรมฐานสมถกรรมฐานเนี่ยเช่นเราพุทโธเราหายใจนะจิตเราจะไปเกาะนิ่งอยู่กับลมหายใจ ไปจับอยู่ที่ตัวอารมณ์ส่วนสมาธิชนิดนี้เนี่ยเป็นความตั้งมั่นของจิต นั้นสมาธิมีสองแบบใหญ่ๆสมาธิแบบที่หนึ่งจิตไหลไปรวมอยู่ในอารมณ์เดียว อย่างต่อเนื่องอันนี้จะได้ความสุขได้ความสงบ สมาธิชนิดที่สองคือจิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคนดูนะเป็นคนดูจิตถอนตัวออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัว บางทีหลวงพ่อเรียกว่าจิตตื่นใครเคยฟังซีดีได้ยินคำว่าจิตตื่นใช่ไหมจิตตั้งมั่นอันเดียวกันทั้งหมดเลย จิตตั้งมั่นจิตรู้เนื้อรู้ตัวรู้ตัวเป็นแล้วอะไรเนี่ยที่หลวงพ่อใช้คำหลายอย่าง กับคนแต่ละคนบางทีใช้คำคนละอย่างเขาถึงเข้าใจ อาการของมันก็คือจิตมันถอนตัวออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นพอจิตถอนตัวออกมาจากโลกของความคิดมาอยู่ในความรู้สึกตัวได้มันจะรู้สึกกายรู้สึกใจได้ ถ้าเมื่อไหร่เราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดนะเรามีร่างกายเราจะลืมร่างกายเรามีจิตใจเราจะลืมจิตใจเราไม่สามารถรู้กายรู้ใจตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ว่าทำวิปัสสนาวิปัสสนาไม่ได้ทำจริงหรอกนะอย่างไปดูท้องพองยุบจิตไปนิ่งอยู่ที่ท้องอันนี้สมถะแท้ๆเลยไปเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าจิตไหลไปอยู่ที่เท้าอันนี้สมถะกรรมฐานไม่ใช่วิปัสสนาเลยนะ จิตไม่ได้ตั้งมั่นเลยจิตไหลไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนไปจิตที่เคลื่อนไปนะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา ยกตัวอย่างเลย ให้ดูอะไรดี ดูรูปพระบาทนู่น เห็นมีช่องเล็กๆไหม ในรอยพระบาทมีรูปเล็กๆเล็กๆอยู่เยอะเลย ลองดูซิมีรูปทั้งหมดกี่รูป รูปเล็กๆเนี่ยนะผ้าแดงๆเนี่ย เห็นรูปเล็กๆไหม สังเกตไหมขณะที่เราตั้งใจดูแล้วนะจิตเราไปอยู่ที่ผ้านั้นใช่ไหม เรามีร่างกายเราลืมแล้วเรามีจิตใจเราลืมแล้วรู้สึกไหม เราลืมตัวเราเองแล้วเราเห็นแต่ผ้านั้นเห็นแต่รอยพระบาท แต่เราลืมตัวเราเองเนี่ยจิตที่มันส่งออกไปนะ จิตที่มันส่งออกไปจิตที่มันเคลื่อนไปจิตที่มันฟุ้งไปมันลืมตัวเองมันไม่ตั้งมั่น งั้นเมื่อไหร่จิตไม่ตั้งมั่นเราจะลืมกายลืมใจ ลืมตัวเอง แล้วเวลาที่เราเหม่อรู้จักเหม่อไหม ภาษาฝรั่งเรียกอะไร
Wandering mind.
เรียกอะไรดีนะ เออหลวงพ่อไม่รู้จักหรอก
Absent mind.
เออเวลาจิตมันมันเผลอเผลอไปนะ มีร่างกายเราก็ลืมมีจิตใจเราก็ลืมงั้นจิตที่มันไหลไปจิตที่ไม่ตั้งมั่นเนี่ยทำให้เราไม่สามารถรู้กายรู้ใจได้ เมื่อเราไม่สามารถรู้กายรู้ใจได้การที่จะเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยถึงจะเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์ได้ ถ้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไหลไปอยู่ในโลกของความคิดไม่สามารถเห็นกายเห็นใจตัวเองได้ นะ งั้นตัวนี้สำคัญนะพวกเราต้องฝึกให้ดี เมื่อสักสามสิบปีก่อนหลวงพ่อตะเวนไปตามวัดตามสำนักปฏิบัติอะไรนี้เยอะมากเลย ที่ไหนมีชื่อเสียงก็ไปดูไปเรียน เจอครูบาอาจารย์มากมายครูบาอาจารย์ที่ดีๆก็มีเยอะนะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้หายากมากเลย แทบจะขาดแคลนเลยนะ ก็ไปตะเวนไปตะเวนไปแล้วก็พบความจริงข้อหนึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู ไอ้สมาธิชนิดที่จิตไปสงบอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ยไปที่ไหนก็เจอ กระทั่งสำนักที่แขวนป้ายคำว่าวิปัสสนานะ จริงๆทำสมถะเขาเอาแต่เพ่งเอาไปดูท้องก็เพ่งท้องไปดูเท้าก็เพ่งเท้าไปดูลมหายใจก็เพ่งลมหายใจไม่ใช่วิปัสสนาหรอกจิตเคลื่อนไปจิตไม่ตั้งมั่นนะ มีอยู่คราวนะไปโดนดีเข้า อยากฟังไหม
ฟังค่ะ
อยากให้รู้ว่าอยาก ตอนนั้นไปไปที่วัด กรรมฐานแห่งหนึ่งนะครูบาอาจารย์ท่านดีเลิศเลย วัด หินหมากเป้ง ที่วัดหินหมากเป้งเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย คนจะไปภาวนาในโบสถ์เนี่ยเยอะมากเลย นั่งสมาธิในโบสถ์นะถ้าโบสถ์ไม่พอนั่งก็มานั่งกันรอบๆโบสถ์อีก ที่เดินจงกรมก็เยอะมากเลย พอตกค่ำหลวงพ่อก็ไปกับเขาบ้างเขาไปเราก็ต้องไปสิใช่ไหมเดี๋ยวเขาว่าเราไปนอนอยู่ในกุฏิจริงๆเราภาวนาในกุฏิต่างหาก ไปที่โบสถ์ไปดู เอ๊ะมีแต่คนนั่งสมาธิ สมาธิมีสองพวกพวกนึงนั่งเคร่งเครียด นั่งเคร่งเครียดนะ อีกพวกหนึ่งนั่งสงบ พวกเดินจงกรมก็แบบเดียวกันคล้ายๆกันนะพวกหนึ่งเดินเคร่งเครียด เครียดจะตาย ส่วนอีกพวกหนึ่งเดินนะใจ ใจหนีไปที่อื่นเลย ลืมกายลืมใจ ในใจก็นินทาเขานะเนี่ยความร้ายนะเนี่ยคือกิเลสชื่อว่ามานะเทียบเขาเทียบเราไปดูแล้วเฮ้ยภาวนาไม่เป็นนี่หว่า ที่นี่ไม่มีใครภาวนาเลย มีแต่นั่งไม่เพ่งก็เผลอ ในใจก็นินทาเขาอย่างนี้นะ ที่นี่ไม่มีใครภาวนา ทั้งๆที่เขาก็นั่งสมาธิเดินจงกรมกันนะหลายชั่วโมงแล้ว ใจก็ไปว่าเขาไม่ได้ภาวนา พอตอนเช้าเนี่ยตามคุณป้าคนหนึ่ง เอาดอกไม้เอา ของกินเล็กๆน้อยๆพวกรังนกพวกอะไรเงี้ยถวายหลวงปู่ เพราะท่านชรามากแล้ว เราก็ตามเข้าไปด้วย แล้วพอเขาถวายดอกไม้ถวายอะไรนะหลวงปู่ก็หันมายิ้มหลวงปู่เทศจะยิ้มตลอดเลยน่ารักมาก ท่านก็หันมายิ้มกับหลวงพ่อนะ วัดนี้เขาไม่ภาวนากันแล้วแหละ เราเออ เจอดีก็แล้ว มัวแต่ดูคนอื่นนะไม่ดูตัวเอง เทียบเขาเทียบเรา กิเลสตัวเองท่วมหัวนะไม่เห็นนะไปดูว่าเขาภาวนาไม่ภาวนา เนี่ยครูบาอาจารย์แต่ก่อนนะเวลาสอนเนี่ยนะสอนนิ่มๆนะเรียกเชือดนิ่มๆจำชั่วชีวิตเลย เนี่ยส่วนใหญ่นะคนไม่ได้ทำสมาธิที่ถูกต้อง ถ้าไปทำสมาธิถ้าไม่เผลอเลื่อนลอยฟุ้งซ่านไปนะก็ไปเคร่งเครียดอยู่จิตไปเคร่งเครียดอยู่ถ้าทำสมถะ ไม่เผลอไม่เครียดอะไรนะจิตรวมไปสบายๆก็ไม่เดินปัญญานะเพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิที่ถูกต้องคือจิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ วิธีที่จิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้คือรู้ทันตอนที่จิตมันไหลไปนี่แหละ ถ้าเรารู้ทันบ่อยๆนะพอมันเคลื่อนคลิกก็รู้ทันนี่เรียกว่าเรามีสติอัตโนมัติแล้ว พอรู้ทันมีสติอัตโนมัติปุ๊บสมาธิอัตโนมัติก็ตั้งขึ้นมาเองรู้สึกตัวขึ้นมาจิตตื่น ใครเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อเทียนไหม หลวงพ่อเทียนนะ อยู่วัดสนามในแต่ก่อน อีกองค์ชื่อหลวงปู่ธูปอยู่วัดแคนางเลิ้งมีทั้งธูปทั้งเทียน หลวงพ่อเทียนท่านสอนดีนะท่านบอกว่า ถ้ารู้ว่าจิตคิดจะได้ต้นทางของการปฏิบัติ พูดได้เจ๋งมากเลยยอดเยี่ยมมากเลย งั้นการที่เราหัดบริกรรมพุทโธรู้ลมหายใจรู้ท้องพองยุบนะแล้วจิตหนีไปคิดเราคอยรู้เนี่ย มันจะได้ต้นทางของการปฏิบัติคือได้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา ได้ความรู้สึกตัวขึ้นมา เมื่อได้ความรู้สึกตัวขึ้นมานี้แล้วเราจะได้สมาธิได้สติ มีทั้งสติคือถ้าใจไหลคลิกเดียวก็รู้ทันนี่เรียกมีสติพอรู้ทันปุ๊บได้สมาธิได้ความตั้งมั่นขึ้นมาเป็นหนึ่งอยู่ ได้แล้วอย่าหยุดอยู่แค่นี้ นี่เพิ่งได้เครื่องมือเพิ่งได้ต้นทางของการปฏิบัติยังไม่ได้ทำวิปัสสนาเลย งั้นหลายคนชอบสอนกันมั่วซั่วนะว่ารู้สึกตัวแค่รู้สึกตัวก็พอแล้วแค่รู้สึกตัวก็พอแล้วพออะไรอ่ะยังไม่ได้เริ่มเดินปัญญาเลยนะคิดว่าแค่รู้สึกตัวก็เป็นพระอรหันต์นะยังไม่เป็นหรอกยังไม่ได้สตาร์ทเดินปัญญาเลยสักนิดเดียว วิธีเดินปัญญาก็คือเราใช้จิตที่ตั้งมั่นรู้สึกตัวอยู่เนี่ยนะกับสติเป็นเครื่องมือ อะไรเกิดขึ้นในร่างกายมีสติระลึกรู้รู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น นะเช่นร่างกายหายใจออกเราเห็นร่างกายมันหายใจจิตเราตั้งมั่นเป็นแค่คนดู เราจะรู้สึกทันทีว่าร่างกายที่หายใจอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเรา มันเราจะเห็นร่างกายหายใจเหมือนเห็นคนอื่นหายใจมันไม่ใช่ตัวเราหรอก เราจะเห็นมันเป็นแค่วัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกให้เห็นอนัตตาของกายนะ เฝ้ารู้เฝ้าดูไปด้วย หรือร่างกายนะ นั่งอยู่มีความทุกข์เกิดขึ้นในกายเช่นนั่งแล้วเมื่อยสติระลึกรู้ใจเป็นคนดูอยู่ต่างหากใจตั้งมั่นอยู่ต่างหากมันจะเห็นเลยว่าร่างกายก็อยู่ส่วนหนึ่งความปวดความเมื่อยอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่อีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกัน ร่างกายก็ไม่ใช่เราความปวดความเมื่อยก็ไม่ใช่เราจิตที่เป็นคนไปรู้ก็ไม่ใช่เรา เนี่ยการที่จะเห็นไตรลักษณ์ได้ไม่ใช่เรื่องที่คิดเอา นะถ้าคิดเอาไม่ใช่วิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าการเห็นตามความเป็นจริง นะปัสสนะคือการเห็น ไม่ใช่วิตกวิตกคือการตรึกการคิดนะงั้นหลายคนไปเข้าใจผิดอย่างคิดพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลอสุภะอะไรนี่ไม่ใช่วิปัสสนาแน่นอนเลยนะ เพราะว่ายังเป็นการคิดอยู่วิปัสสนานั้นเลยการคิดไปแล้วเป็นการรู้เป็นการเห็นตามความเป็นจริง งั้นอย่างถ้าเราใจเราตั้งมั่นอยู่เนี่ย มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในร่างกายเช่นร่างกายหายใจสติระลึกรู้ทันความเคลื่อนไหวนั้นจิตตั้งมั่นเป็นคนดู จะเห็นว่าร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่ตัวเรานะ ถ้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนอยู่สติระลึกรู้การเปลี่ยนอิริยาบถไปจิตตั้งมั่นเป็นคนดูก็จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราจิตที่เป็นคนดูก็ไม่ใช่ตัวเรานะ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราเจริญวิปัสสนาจริงๆเจริญปัญญาจริงๆนะมันจะถอนความเห็นผิดวิปัสสนามันจะทำหน้าที่ถอดถอนความเห็นผิดความเห็นผิดอันแรกเลยก็คือเห็นว่ากายเป็นเราจิตใจนี้เป็นตัวเรา นี่หันมาดูจิตใจบ้างนะเราจะเห็นว่าจิตใจเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะ สติความสุขเกิดขึ้นสติระลึกรู้ว่าตอนนี้มีความสุข จิตตั้งมั่นเป็นคนดูก็จะเห็นว่าความสุขกับจิตนั้นเป็นคนละอันกัน ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นนะจิตจะไหลไปรวมเข้ากับความสุขไม่สามารถเห็นได้ว่าความสุขกับจิตเป็นคนละอันกันนะมันจะกลายเป็นเราสุขขึ้นมา แต่ถ้าจิตตั้งมั่นแล้วความสุขเกิดขึ้นสติระลึกรู้ปั๊บนะจิตตั้งมั่นอยู่ต่างหากเนี่ยเป็นคนดูอยู่เนี่ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยว่าความสุขกับจิตนั้นเป็นคนละอันกัน ความสุขไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาจิตที่เป็นธรรมชาติรู้อารมณ์ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาจะเห็นอย่างนี้เลยนะ ความทุกข์เกิดขึ้นสติระลึกรู้ปั๊บเห็นว่ามีความทุกข์เกิดขึ้นจิตตั้งมั่นเป็นคนดูมันจะไม่ใช่เราทุกข์นะความทุกข์เป็นแค่สภาวะธรรมที่จิตไปรู้เข้าความทุกข์ไม่ใช่เราจิตที่เป็นคนไปรู้ก็เป็นแค่สภาวะธรรมอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการหัดดูเนี่ยหัดดูไปเรื่อย แต่มันมีความแตกต่างระหว่างการดูกายกับการดูจิตอยู่นิดหน่อย เวลาดูกายเนี่ยเราดูลงปัจจุบันขณะ เช่นเรากำลังเคลื่อนมือ มือกำลังเคลื่อนไหวเนี่ยจะเลื่อนมือไปเกาสติระลึกเห็นรูปมันเคลื่อนไหวนะ ใจเป็นคนดู เนี่ยเรารู้รูปที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้สดๆร้อนๆเลยเป็นปัจจุบันขณะเลยนะเนี่ยรูปกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใจเราก็รู้อยู่ได้ ใจไปรู้รูปที่กำลังเคลื่อนไหวได้ แต่การรู้จิตเนี่ยจะต้องรู้ตามหลัง นะเช่นจิตมีความโกรธความโกรธเกิดขึ้นก่อนสติถึงระลึกได้ว่าโกรธ พอสติระลึกได้ว่าโกรธเนี่ยจิตตั้งมั่นขึ้นมาเห็นว่าความโกรธนั้นดับไปแล้วนะความโกรธนั้นดับไปตั้งแต่สติเกิด นั้นมันแค่เห็นหางของความโกรธไหวๆไปเท่านั้นเองนะจะไม่เห็นตัวความโกรธจังๆหรอกถ้าสติที่แท้จริงเกิด เพราะสติกับกิเลสจะเกิดร่วมกันไม่ได้เด็ดขาดเลย เมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นจิตเป็นอกุศลเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นจิตเป็นกุศล จิตที่เป็นกุศลกับจิตที่เป็นอกุศลไม่เกิดในเวลาเดียวกัน งั้นการดูจิตนี่จะดูตามหลังนะ งั้นเคล็ดลับในการดูจิตอย่าไปจ้อง ถ้าจ้องแล้วจะไม่มีอะไรให้ดู นะต้องปล่อยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติธรรมดา พอกระทบอารมณ์แล้วมันเกิดสุขก็ค่อยรู้ขึ้นมาว่าอ๋อสุขขึ้นมาแล้วเกิดทุกข์ก็ค่อยรู้ว่าอ๋อทุกข์ขึ้นมาแล้วเกิดกุศลเกิดโลภโกรธหลงค่อยรู้ขึ้นมาว่ามีกุศลมีโลภโกรธหลงเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นการดูแบบตามหลังกันติดๆเช่นความโกรธมาแล้วความโกรธมา สติระลึกปั๊บความโกรธหายไปแล้ว จิตเราตั้งมั่นขึ้นมามันจะรู้เลยว่าจิตตะกี้โกรธแต่จิตตอนนี้ไม่โกรธแล้วจะเห็นอย่างนี้นะ งั้นบางคนบอกดูไม่ทันสักทีจิตมีความโกรธดูไม่ทันสักทีมันหายไปก่อนก็ถูกแล้วที่ต้องหายถ้ามันไม่หายสติไม่เกิด งั้นดูกายเนี่ยดูลงปัจจุบันขณะนะดูจิตเป็นปัจจุบันสันตติคือสืบเนื่องกับปัจจุบันถ้าเมื่อวานโกรธวันนี้รู้ไม่เป็นปัจจุบันสันตติแล้วเห็นไหม ไม่มีสันตติแล้วนั่นเป็นอดีตไปหมดละใช้ไม่ได้นะ การที่เราหัดรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเรื่อยๆไปนะรู้ทีแรกยังไม่เป็นกลาง เช่นเห็นความสุขเกิดขึ้นมันพอใจเห็นความทุกข์เกิดขึ้นมันไม่พอใจนะเห็นกุศลเกิดขึ้นมันพอใจเห็นอกุศลเกิดขึ้นไม่พอใจ ให้เรารู้ทันจิตที่พอใจไม่พอใจนี่ชั้นหนึ่งนะ แต่ว่าอย่าจงใจนะเช่นตามองเห็นคนนี้เดินมาแล้ว เกลียดมัน รีบมาดูสิพอใจหรือไม่พอใจเนี่ย ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้กินหรอก พอย้อนจงใจมาดูมันหายไปหมดแล้วไม่มีอะไรให้ดู มันไวมากนะเวลาดูจิตเนี่ยถ้าจงใจดูแล้วจะว่างๆไปเลยไม่มีอะไร งั้นบางคนไปดูจิตนะกลายเป็นหลงดูความว่าง ตัวนี้ต้องระวังมากๆเลยนะ ดูจิตแล้วก็ว่างว่างว่างโอ้กูเป็นพระอรหันต์แล้วว่า มึงไม่ได้เป็นกูเป็นมีมึงมีกูอยู่อย่างเงี้ยนะก็ยังนึกว่าบรรลุแล้วไม่เป็นหรอก งั้นดูจิตอย่าไปจ้องมันนะจ้องไปดักดูไปจ้องดูไปรอดูจะไม่มีอะไรให้ดูนอกจากว่างๆพอว่างๆนะจิตก็พอใจมีความสุขอยู่ทั้งวันนะโอลาล่าไปเรื่อยนะ ไม่ได้กินหรอก ไม่มีไตรลักษณ์ให้ดูแล้ว งั้นเวลาจะดูจิตอย่าไปดักดู ดูกายเนี่ยรู้สึกไปได้เลย รู้สึกได้ทันทีเลยแต่ดูจิตเนี่ยให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้เอานะ ก็จะเห็นความรู้สึกก็ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งแต่จิตต้องตั้งมั่นนะ พอไหวไหม ถ้าไม่เคยฟังหลวงพ่อมาก่อนนะมันจำไม่หมดหรอก เพราะว่าเป็นศาสตร์ที่ละเอียดประณีตมากแต่มีซีดีแจกไหมคุณหมอ
มีเยอะค่ะ
มีนะมีซีดีมีหนังสือไปฟังนะให้โอกาสแก่ชีวิตตัวเองบ้าง ถ้าเมื่อไหร่จิตเห็นความจริงได้นะ เราก็ ใช้หลักนี้นะวิปัสสนาเนี่ยมีสติรู้รูปนามรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง อย่าเข้าไปแทรกแซงเขาให้รู้อย่างที่เขาเป็น มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ไม่ได้ไหลไปจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูและเป็นกลาง จำได้ไหมมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง คำว่าด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยใส่วงเล็บไว้ได้ เป็นการขยายความ หลักของวิปัสสนาแท้ๆก็แค่มีสติรู้รูปนามตามความเป็นจริง แต่เราจะรู้รูปนามตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้าจิตไม่ตั้งมั่นและเป็นกลางจะรู้รูปนามตามความเป็นจริงไม่ได้จิตจะเข้าไปคลุกไปรวมเป็นเนื้อเดียวกับรูป